ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคน เราชาวใต้ สงวนไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของเราชาวใต้ก็คือศิลปินพื้นเมือง หนังตะลุงของเราคือวัฒนธรรมไทย ที่เราได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ สนใจและก็มาติดตามดูผลงานของกระผมหนังปฐม อ้ายลูกหมี เป็นสมบัติของชาวนครศรีธรรมราช ไปที่ไหนก็พ่อแม่พี่น้องท่านก็ให้การส่งเสริมกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน คืนนี้พบกันแล้วเจอกันแล้วไม่มีอะไรที่จะติดมือมาฝากท่านหรอก นอกจากผลงานนิยายที่จะแสดงให้ท่านฟัง จากนิยายในเรื่องไอ้หนุ่มนาล่ม จุดเริ่มต้นของนิยายในเรื่องนี้ ผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับฉากแรกณดินแดนของนครศรีรัตนา องค์พระราชาผู้เป็นพระประมุข ของประชาชนทรงพระนามว่าพระเจ้าวงศ์สุทิน และสมเด็จพระนางเจ้าปิ่นเลขา ทั้งสองพระองค์ได้ปกครองไฟฟ้าประชาชนอยู่ในความสงบสุข ภายใต้ทศพิธราชธรรม แต่ถึงยังไงพระองค์ก็ยังต้องประสบกับภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์ ภัยที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์มันมีสองชนิดด้วยกัน คือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ด้วยกันฉันจะส่งคนออกติดตามลูกของเราเป็นครั้งที่ยี่สิบก็ได้ ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าทีเดียวเพคะ เออนี่ ทนายตำรวจนะ ขอให้ท่านออกเดินทางจากนครศรีรัตนาศรีรัตนาเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะ เริ่มต้นจากบรมราชวังแล้วก็เดินเลียบไปตามลำธาร นะจน สุดสายปลายทาง ไปสืบดูซิว่ามีทารกคนหนึ่งนะเมื่อคราวน้ำท่วมใหญ่นะน้ำกระแสน้ำได้พัดพาไป ไปอยู่ที่บ้านใคร และตอนนี้มีชีวิตอยู่แล้วก็หนุ่มแล้วยี่สิบปีกว่าแล้วนะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ตัวเด็กคนนี้ที่มีอยู่ก็คือ ได้มีเหรียญเหรียญหนึ่งผูกติดคอเอาไว้ เหรียญนี้คล้ายๆกับรูปครุฑแล้วก็มี ข้อความอยู่ใต้ครุฑเขียนว่า เหรียญประจำประจำองค์วงราชวังราชวงศ์ของกษัตริย์แห่งนครศรีรัตนา เข้าใจไหมล่ะสืบรู้อยู่อยู่ที่ใครก็ขอดู ถ้าเป็นของแท้ก็มอบรางวัลให้เขาเลยเก้าล้านสิบล้านก็ว่ากันไปตามเรื่องนะ แล้วก็นำ เหรียญนั้นมาอย่างเรา เพราะต้องการจะเอาเด็กคนนั้นมาให้ได้เข้าใจไหมล่ะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะปราชญาไม่พ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าจะออกเดินทางปฏิบัติตามราชประสงค์ทุกสิ่งทุกประการพะยะค่ะเดินทางได้แล้ว เกล้าทูลลาพะยะค่ะ นำท่านผู้ชมมาพบกับณสถานที่ตำบลชนบท ตรงนี้เขาเรียกกันว่าตำบลนาล่ม โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนี้จะต้องสูญเสียเรือกสวนไรนา แล้วก็ชีวิตของประชาชน ด้วยกระแสน้ำเป็นต้นเหตุปีแล้วปีเล่า ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวของยายเสาซึ่งเป็นคนยากจน ยายเสากันไม่ลูกชายคนเดียวชื่อว่านายวาสนา เดี๋ยวนี้วัยยี่สิบปีแล้วเขาได้แต่งงานแล้วกับผู้หญิงข้างบ้านชื่อชบาไพร อยู่กินจนกระทั่งว่ามีลูกหนึ่งคนชื่อว่าเด็กชายเด่น วันนี้สมาชิกภายในบ้านครบกันหมด มีนายเหนือไอ้นายนุ้ยนายเท่ง เขาจะคุยอะไรกันก็ติดตามฟังต่อครับ แล้วพอถึงดูร้อนเรานอนไส้ลูกนะไม่ได้ดอกพอแดดออกยางมันงด เดี๋ยวชีวิตจะหมดราศี เราเกิดมาจนอย่าอวดแซงแข้งคนมีอย่าอวดขี้ตามจัง ไงรีบสร้างเหนือและสร้างตัว เพราะงานคืออันหนึ่งคืองานบันดาลสุขแต่ตานี้ทับมากลับทุกข์ หมดความสุขหนังปวดหัว เราคนจนพึงได้หน่อยนะแต่กายตัวเยามัวมัวเกลียดครานเรื่องงานทำ อ่านี่ลูก วันนี้แม่นึกไหวไม่แรงแล้วลูกก็แต่ว่านะจำเป็นต้องพูดต้องแรง กันถ้าไม่พูดบางแรงไม่แรงบางทีพวกสู้หนิงเจ้ยกันอยู่ อันนี้มึงคิดได้ตาลูกฮะเดือนห้ามันไกลขึ้นมาแล้ว เขาหยุดตัดยางกันแล้วเขาเรียกว่าเขาปิดกรีดกันแล้วแต่พอมั่งนี้ปรากฏว่าคนมันลงดอกไอ้น้อยๆน้ำยางก็เริ่มออกมั่งอีที่ดุยวิ ทีนี้เราเจ้าส่วนยางคนอยากจนนี่ลูกอย่างยางอยู่เก้าต้นหยิบต้นกันถ้าไม่ตัดยางแล้วกินอะไรอะลูก นี่มือสู้นอนกันเทียงมันน่าได้กินไม่ลูกเออ นี่ถ้ากว่านี้สู้แค้นไปตัดพอได้สักโลสองโลก็พอได้ซื้อเคยซื้อเกลือกันนี่ไม่พุดกันไม่เรียกแล้วไม่ไหวเออแม่ครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาคุยกับแม่ครับเป็นเรื่องที่สำคัญและก็จำเป็นด้วยค่ะ เรามีเรื่องจะมาคุยกับคุณแม่ค่ะ เออไอ้วัดหน้าลูกเบ้าแม่กับอีชาบ้าเพลยลูกไปมันนี่ปรึกษากับแม่เลยไอ้มาซ้ำตัวข้างหลังสุละ อ๋ออย่าเรียกมากันเลย สัตว์ว่าแอกันอรอ อย่าไปว่าแกเครียด เห็นไปทั้งหมดเรากี่ครานกันเห็น ช่างเหยียดเอ้า จะมืออยู่ป่ะนั้นเลยมึง อันนี้ก็พอแรงเนี่ยก็มันเที่ยงไม่ใช่เที่ยงนี่แรงพร้อมกันนี่อืมแหละ ไอเราทำไรไม่รอดลูกเออเออท่านทำได้ไม่รอดแต่ทำเต้ามันจับปุดเลย รู้ปะเจ้มดเด่นเจ้มด แต่มึงมึงไม่ทำไรกันจริงไม่ไหวไหวกันจริง ไอ้เถงว่ากี้คลานไอ้หนุ่ยก็กี้คลาน ฮ่ารู้มั่งวันนี้วันหยุดราชการเนอะ ราชการไอ้ราชกินนะเออ กูเว้นสู้ไม่จะทำได้เต่าแต่เด็ก ฮ่ารู้มาแต่ไหนมามาอยู่กับกูแหละไม่ไปซะนี่ เลยไปไหนลาวอ่ะพอได้อยู่พอได้กินแล้วอ๋อ มึงอยู่ไหนถึงบ้านเนอะไหนบอกกูมั่งที่ อ๋อมึงปักพวกเป่าเทงต่อท่อเพื่อ ผมรู้ข้าวมาแกชื่อเทงพอชื่อถุยแม่ชื่อทาง <laughs> เออแล้วก็พอแกบวชเป็นพอทานอยู่ที่วัดถวดทอง อันนี้จบนักทำทูเป็นนักเทศ <laughs> จัดมาต้านบ่พอถึงได้อง อันเลยแล้วแม่มึงหลายทิ้ง ชื่อแม่ทางกับ ตีนโถค่ายปลาถูทอดกับลูกทอนอยู่กับลาดเปื้อไทยนั่นนะ คันนี้เลยตอนต้องจากอำเภอทิ้งกับสายปันปื้อก็ต้องจากอำเภอทิ้งอ่ะเพราะว่าอดทอมอ๋อ นั่นนะ อ่าก็เลยย้ายไปอยู่ทับเทียงกับ ก็วันนั้นไปลาดทับเทียงก็ไปซื้อกระทิง เอามาทำได้อะ
เอามาวันทำ
อ๋อ ก็ปรากฏว่าพอซื้อถมแล้วก็แม่ค้าลืมตั้งท่อนผมก็เลยทวง คราวนี้ตอนที่ยื่นทวงตั้งท่อนนะก็พอดีพบนั่งสุทิพอ่า ก็ทักทายไปทักทายไปในฐานะเป็นคนไทยครับนั่งสุทิพชวนไปที่ทับ
เสร็จแล้วกลับไปไปที่ทับกับนั่งสุทิพ
อืม คราวนี้ช่วงนั้นผู้แทนพรรคไทยรักไทยพาพนธานจากกรุงเทพมาทอดผ้าป่าที่ปะทิว เขาก็โทรบอกประธานว่าอีเล่นั่งสุทิพและก็บันทึกเทปถ่ายทอดทางโทรทัศน์ แล้วก็ ตอนที่พวกนั่งสุทิพเดินทางไปอำเภอปะทิว รถทีมนั่งสุทิพมาถึงคลองถอม
ให้แลปากทางเข้าปั๊มปตท
ว้า ท่อท่อพี่นะ ก็ปรากฏว่ารถลอถูแล้วก็น้ำมันท่วม
ถึงทำเพื่อกะกะเลยรุ่นทอก
อ๋อ อืม คราวนี้ตอนที่ลูกคูนั่งสุทิพกำลังรุ่นทอกนั่นแหละครับผมก็รุดทอมทันที กันในทีมนั่งสุทิพกันนินทากันทูทีทูทีแต่พอแทก ห้าหวายเทงกินทอมทำเป็นเท
เหยียดว่านกระเทย
อ๋อ เหลืออยู่ปะนั้นนะมึงอ่ะ ผมก็ทุบกับไม้โทเข้าถ่ายถ้อยคนที่ซ่องที่แต่ไม้โทกับมันทนไม่ทน
ปันเปลือ หักท้องถอน
อ๋อ ก็เลยออกจากนั่งสุทิพแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาพบ <laughs> ท่านพระพุทธทาสแล้วก็เลยบวชเป็นนักเทศน์กับแค่นี้ชีวิตผมอ๋อ ถึงในนี้ไอ้นู่นนุ่ยอะมึง บ้านเดิมอยู่ไหน
ผมนู่นนุยว่าคะแนนของซ้อซ้อวินัยเส้นเส้นเนียมพอถือหนุนหูนวกนั่นนะแล้วก็ติดยานัดมันกับนั่งเอียดนุย
อ๋อ
อันแล้วแม่ชื่อเน็ตผู้นักแล้วก็ขี้ขี้เนียน
อ๋อไอ้เนี่ยก็เสริมอยู่ตรงนั้นนะมึง
แม่ผมค่ายนั่งกับยานัดอยู่ในลาดนัดจวมปืนโนดขึ้นโนดทำหน้าเกิดมาบุญน้อยวัดหน้าทำแต่อ่านเหนื่อยครับกลางคืนก็ไม่ได้นอน
ทำไรอ่ะ
ตีนอก
อ๋อ
ก็เลยออกจากโดดเนื่องจากว่าติดหนี้เขาแน่นแล้วก็จำนองหน้ามาเล่นการพนันคิดว่าเล่นการพนันทุกชนิดจะต้องชนะแล้วสร้างคอนโดมิเนียมอ่าแต่ว่าเล่นเต่าเล่นก็ไม่เคยหนาแม้แต่สักนัด
ปั่นเพื่อ
หนากับพี่เล่นน้ำมีที่เผือนนอก
อืม
พ่อแม่พ่อแพ่มดก็เลยจำนองหน้าแล้วก็ต้องจำนำดินทุดตายก็เลยจำนายเลืออาศัยอยู่นิดหน่อยหมดหวังในการสร้างคอนโดมิเนียม
ถึงทำเพื่อ
ก็เลยมาอยู่คอนโดมิเนียม
อ๋อ น้ำเลย
มีน้ำนา
อืม
อันนะเสร็จแล้วก็ฮัดเป็นไหนนั่ง
ถึงปั่นเพื่อ
ก็ปรากฏว่าไม่ติดเนย
อ๋อ
ไม่ได้แรงกับไปหน่วยนี่กูแหลมอืม ก็เลยหันมาเป็นนายหน้านำนายจับนักการพนันที่เล่นบานบอลบอลบานกำนัน
อ๋อได้จับมั่งไหมอ่ะเคยมั่งไอ้ตุกจับ
การนึ่งในจำนวนนั้นก็คือนานิน
อ๋อ
นั่นน่ะนี่น้องแต่แม่เลยนะ
ทีนี้ใจนาเด่นสู้เล่นการพนันเลย
ไม่ก็ไปนอนบ้านกำนันนี่ไปนอนอยู่ในบ่อนปานั้นนี่ กันนี่พวกเล่นการปานั้นเพราะนายมันกันนี่เลือดที่นอนอยู่คนเดียวก็คือนาเนนนายก็จับนาเนนแล้วก็ยอมจำนนถูกปรับเสียเงินจำนวนหนึ่งกโยไม่นานคืนนั้นผมกำลังนอนนาเนนชวนลูกน้องกำนัน
ไปใจอ่ะ
สัตว์น้ำเนียน
อ๋อ
ก็เลยนี่ออกจากโหนดมาอยู่ปากนั่งกับแล้วก็ได้เมียเป็นแม่กาเนื้อ
ไข่หน้ามูหน้าวัว
ไม่ ข้ากาเนื้อหนาวที่ใต้ท้องน้อยนี่
อ๋อ
อืม ก็ปรากฏว่าได้เมียไม่นาน
ปั่นเรือ
เป็นน้องเนยฮะ ไม่ได้เล่นกายเหนื่อยแล้ว ก็เลิกกับเมียตั้งแต่บัดนั้น
พลอยเลยอ่ะ
เพราะกลัวไข้หนาว
อ๋อ อืมฉันไม่ไหวกับบัดนี้ นี่นี่นี่พวกเราหยุดคุยกันบ้างสิหยุดเพ้อเจ้อกันหน่อยได้ไหม ผมมีเรื่องจะมาปรึกษากับแม่ พวกคุณพูดมันไม่มีประโยชน์หรอก เพ้อเจ้อจริงๆอะนะ ในในมึงมีเรื่องอะไรมาคุยกับแม่ละลูก หวาตะลูกเรามาปรึกษากันได้คนเราอยู่กันได้ความเข้าใจลูกเออ คืออย่างนี้ครับแม่ เดือนพฤษภาเนี่ยเขามีเปิดเทอมใหม่ลูกเด่นจะต้องเข้าโรงเรียนแล้วครับลูกของผมเนี่ยอายุครบหกขวบแล้วแม่ อ๋อเออคนเราอย่างไรไม่ได้กายลูกได้ร่ำได้เรียนหนังสือหนังหาอันนั้นพอได้มีความรู้ติดตัวดีมากลูกเออคนไม่มีความรู้ก็เปรียบเหมือนหูที่ไม่ผิดนั่นแหละ ถึงอันนี้ปันเพื่อกันให้ลูกเรียน ก็เรียนใกล้บ้านเราที่ครับผมไปพบท่านอาจารย์ใหญ่แล้วท่านบอกว่าให้เอาลูกไปฝากเรียนได้เลยครับ อ๋อ ถึงทีนี้ก็ว่าเพื่อทีนี้การที่จะลูกเรียนหนังสือนั้นเราต้องใช้เงิน ไหนเสื้อผ้า ไหนอุปกรณ์การเรียนไหนลูกจะต้องกินเข้าไป เงินตอนนี้ทั้งบ้านเรามีเท่าไหร่น้องชบาไพร เก็บเอาไว้เหลือแค่ร้อยกว่าบาทค่ะอ้าวคงจะไม่พอใช้ไม่พอแน่ค่ะ
เฮ้ยพ่อเพื่อร้อยว่าบาทนี่เกือกมังอะได้เหลืองเสื้อผ้าพร
แล้วก็เสื้อมีบ้างไหม มีค่ะแต่ว่าใส่ไปโรงเรียนไม่ได้ทำไมอ่ะเป็นเสื้อแจกเมื่อคราวน้ำท่วม
อ๋อเสื้อแจกกันน่าใช้ได้ไหม ลุ่มตุ้มบางทีนุ่มลงไปอยู่แก่ ลงไปอยู่แก่ก้านู่นตัวตัวลอนลงไป
มึงได้มั่งไหมหนูเมื่อน้ำท่วมย่อยเถียน น้ำท่วมกระทุนนั้น
คือไม่ได้นะ หมู่บ้านกูก็พังเป็นแทบๆเหมือนกันน้ำพาไป ใต้ต้นบ้านน้ำเฉียวเจอมันคุยน้ำกูไปติดอยู่ยาล่านู่น
ว้า มึงทำเพื่อรู้อ่ะ
กูเดินตามน้ำไปพอดีครกบดพอเอ็นกูรำนั่งขวา
ว้า จริงอ่ะหนุ่ย
ฮอกมังแล้วแหละ ครกบดนี่แม่ไม่ได้รำแล้ว
อ๋อแล้วมึงลาวใจ
มึงอาดีตามไม่กูควรเรา
แล้วเขาแจกมั่งไหม
เพื่อไม่แจกอะป๋าเปรมเอาไม้จังที่ป้ากันรถดำ เสื้อผ้าผ่อนกางโกงกางเกงข้าวโต้งข้าวต้านปลาโปงปลาปองไก่โปงไก่เป็ดอุ้ยตังเต็มแต่ทุกโรงประกับแต่ทุกน้ำเปอไม่มีที่เดินนี่
แล้วเขาว่าแจกไหม
ก็แจกไม่โทษผมเดือดร้อนเพื่อน ตั้งไว้ห้าวันห้าคืนทุนมาเด้งโรข้าวอีกใครไหมเนี่ย คิดว่ามาบ้านกูว่าลุงคออักเสบป้าไปที่ยา
เขาเคยอ่ะ
เขาเมียรัฐอยู่กลางอำเภอเมียมดอยู่กลางโรงพักกันนั้นไปคุยเอากล้องไม่ไม่หลักสอนชาติเอากล้องกอมาใช้ไว้ให้ร้อยยิ้มเลยได้ วันประกาศได้ไปรับกูไปได้เสื้อตวงลูกดุมไม้แม่เดียว คิดว่าแกก็คูดที่เคยดังดักดักโล
มึงได้มั่งไม้หน่อย
กูได้กางเกงตวงใหญ่ว่าโรงนั่งนี่แล้ว
ว้ากางเกงเลย
ได้โป้กัง